รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่คือการกลับมาของ Legend Fighting Championship 2024 ศึกมวยรองครองแชมป์
ถือว่าเป็นปีที่ 3 แล้วนะคะ ของการจัดการแข่งขัน Legend Fighting Championship ค่ะ
และตอนนี้ครับเวลาของความมันก็จะเริ่มขึ้นแล้วครับกับมวยคู่แรก มุมดำอุดมเล็กนุปราณบุรี
อุดมเล็กคนนี้เขาเป็นคนตัวเล็กน้ำหนักเขาอะน้อยกว่าคนอื่นเลยค่ะ
สำหรับการแข่งขันครั้งนี้ผมเป็นนักมวยแบกน้ำหนักครับ ปกติผมก็ชกอยู่ 59 โลครับ แต่ว่าครั้งนี้ผมชก 60.3 เราน่าจะตัวเล็กที่สุดใน มวยรอบแล้วครับ
ถนัดอะไร
เตะ
ลอง แต่นิดนึงนะข้างล่างเนี่ยต้องออกเขาเลย เทคนิคอย่างเงี้ยมันขึ้นเวที แต่ข้างล่างนี้ต้องปล่อยให้หมดปล่อยให้ฟรีสไตล์ไปเลยเรียกให้เร็วไว้ก่อน
โค้ชข่าวพองให้ใช้ความไวครับ เขาไม่ให้ปะทะครับ เพราะว่าเราตัวเล็กคู่ต่อสู้เขาตัวสูงตัวใหญ่ เราเสียเปรียบเรื่องรูปร่าง
ปล่อยเลยปั๊บ ดีมาก
ด้านกำลังก็เสียเปรียบครับ แต่ด้านประสบการณ์ผมว่าเอาอยู่ ขนาดเกมจงอางห่วงไข่ผมสู้กับน้องวาที่ตัวใหญ่ผมยังชนะเลย มวยแบกน้ำหนักมวยตัวเล็ก ๆ อย่างนี้นะครับ จะล้มอีก 15 คนให้ดูครับ
มุมแดง แซม วาลาเยอร์ไวคาชี
สวัสดีครับ My name is Sam. I'm from France. I'm here for learn Muay Thai because in France I have some experience in kickboxing and K1. My strong point is my punch.
ลองบ้างต่อยเป้าดูบ้างอ่ะแยบมา บางทีเจอเขาแยบนะเอาแยบ เตะเลยเอาลองแก้หลายทางเตะก่อนเลย
Today, Mr. Mana taught me how to punch and how to do uppercut. He gave some tips.
อับคัดนะ ดีๆยืนดีๆขยับขยับขยับ อยู่ อย่างนี้โนกูดใช่ไหมอ๋อโอเค
น้องเขาเป็นฝีเขายกขาไม่ขึ้น
นั่นโอเคโอเค โอเคโอเคไป
ต้องเดินให้ติดตัว ถ้าอยู่วงนอกเขาก็เตะขาเราอยู่แล้ว เพราะคู่ต่อสู้เขารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นฝี
ถ้าหมัดหลังด้วยเราไปอย่างเงี้ยมันยิ่งไม่โดนหมัดหลังเราพุ่งไปอย่างเงี้ยมาปึ๊ก
เราเป็นรองอยู่แล้วคู่ชกเขาก็ต่อยมวยมาผ่านรายการระดับใหญ่มาด้วยสภาพร่างกายของทีมเราไม่สมบูรณ์ขึ้นไปด้วย แต่เรายิ่งชกคนเก่งเรายิ่งไม่กดดันเรายิ่งสบาย
วันนี้สู้เต็มที่
เอาละครับยกที่หนึ่งกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว
หมายเลข6ของผมเป็นตัวเต็ง ผมสังเกตดูจากสีหน้าแววตาศักยภาพของทีมผมเนี่ยมีภาษีกว่า
เอาละครับเริ่มเลยครับ เอาโดนฮุกซ้ายครับสำหรับแซม
First I was scared about my leg because I can't kick to my right leg.
ถีบไว้ครับ
So I don't know how the fight.
น้องแซมใช้หมัดครับดักเข่าดักเข่าครับ เข้ามาดักเข่าแทงอีกจังหวะของอุดมเล็กรอจังหวะบวก2นะครับ
ไม่กล้าปะทะตรงๆครับ ถ้าเกิดเราปะทะตรงๆน่าจะสู้แรงเขาไม่ไหว
กระโดดต่อยอุดมเล็กดักจังหวะ2
ก็คุมสถานการณ์อยู่
หาจังหวะแล้วแซมเข้ามาดูแข้งซ้ายของอุดมเล็กมาอีกแล้วโอ้โหเจาะยางล้มทั้งยืนครับ
He's very strong. He has a very good kick.
เราเป็นมวยไทยมากกว่าเขาเยอะและเป็นชาวต่างชาติด้วยแล้วร่างกายเขาก็ไม่สมบูรณ์ด้วย
โอ้โหแซมโดนเข่าโดนเข่าออกอาการเหมือนกันโอ้โหแล้วแซมปัญหาขามีด้วยนะครับก่อนชกนี่เป็นฝีที่ขาครับ
ยกหนึ่งอ่ะเตะไป112ทีเนี่ยเข้า111ทีอ่ะ
อุดมเล็กเตะซ้ายเตะซ้ายครับแข้งซ้าย แข้งซ้ายเจาะยางโอ้โห
เตะเป็นลูกขนุนเลยอ่ะ
ว่าครบเครื่องมวยไทย
ไม่ไหวก็อย่าฝืน
เฮ้ยต่อยบนต่อยล่างดิไม่ใช่ไปต่อยหน้าเขาอย่างเดียวเขาเตะซ้ายมึงเก่งรับไปเลยฮุกเลยคิดอยากจะรับแข้งเขาอะเดินแน่เก่งรับคืออย่างเขาเตะความมาเก่งแขนซ้ายรับเลยแล้วต่อยบวกอย่างเดียวเดินต่อยอย่างเดียว
เลือกเอาสิไม่ต้องไปเร่งตามเลือกเตะเลือกเน้นๆเอามวยเนี่ยใช้ร่างกายหนักใช้กล้ามเนื้อหนักใช้กำลังใจหนักจำไว้นะไม่ต้องไปเร่งนะเลือกเอา
ผมก็มั่นใจอยู่นะครับผมคิดว่าประสบการณ์น่าจะเอาอยู่
มาดูยกที่2นะครับ มาแล้วครับลำบากครับแซมแต่ใจสู้ซะอย่าง แซมใช้หมัดนะครับแซมวาลเยอร์
ของเราใช้หมัดได้อย่างเดียว
หาจังหวะ มาดักลำตัว แซมพยายามใช้หมัดเล่นลำตัวของอุดมเล็กเหมือนกันครับ
ถ้าเราอยู่วงนอกมันต่อยไม่โดนอยู่แล้วเพราะทางนั้นเขาหนีเตะหนีเตะอยู่แล้วไง
ขยับอุดมเล็กแม่เตะหลุดไม่ได้ขึ้นมาอโดดบวกเลยครับ
เรายิ่งเดินเท่าไหร่อ่ะเขายิ่งหนีเขาถอยหลังอย่างเดียวใช้แรงเยอะ
แซมแยบไว้แม่ยกนี้แซมก็ต่อยได้น้ำได้เนื้อเหมือนกัน
My corner give me a good advice. I can go forward and punch.
มาแล้วครับเดินขยับขึ้นมาแซม ขยับดักมาต่อย ฟันศอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหล่วงเลยครับโอ้โห ไปไม่ลามาไม่ไหวครับโดนศอกของแซมวรเยอเข้าไป
โดนไม่เต็มหรอกศอกก็ไม่โดนเดินบอกเลย
ที่โดนน็อกอ่ะมันไม่ใช่โดนศอกไม่ใช่โดนอะไรหรอกหายใจไม่ทันพอหายใจไม่ทันโดนท้องไปทีนึงก็หมด
ผมดูยกแรกปุ๊บผมมองระบบหายใจเขาหายใจขัดขัดติดติดแล้วเดินแน่เขาไม่มีแรงคือผมมองเขาไม่ได้ซ้อมมาแน่นอน
คุณต่อยมา200 กว่าครั้งคุณต้องรู้ตัวคุณเองว่าคุณมีกำลังแค่ไหนพอใส่หมดเขาไม่น็อกเราหมดเองอ่ะแพ้ภัยตัวเอง
ก็ขอโทษโค้ชข่าวฟองครับที่ทำให้ผิดหวังครับ
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
นำเข้าสู่มวยคู่ต่อไปครับมุมแดงมีดีที่ความอึดถึกและทนครับโพโซ from Myanmar
ไม่ต้องเกรง ต่อยเอาไว้1 2มืออย่าตกดิมืออย่าตกเวลาต่อยอ่ะไม่ใช่ขอให้ต่อยเป้าเราก็ต่อยเราต้องคิดป้องกันตัวเราด้วยคิดตลอดมีคู่ต่อสู้อยู่ข้างหน้าขยับตลอดขยับปากขยับปากปากปาก
สำหรับน้องคนนี้ Legend 15 ที่ผมชอบคือมีความอดทนดีเขาน่าจะสู้
ลองดูเอาไหมคิดไหม
ผมมาที่นี่ผมอยากได้แชมป์ ที่นี่มีโอกาสให้ผม สนใจหาผมได้
และมุมดำมีความหลังฝังใจว่าเคยแพ้น็อกตั้งแต่ขึ้นชกครั้งแรกครับมงคลชัยศิษย์ชายเล็กครับ
สวัสดีครับผมนายฉัตรมงคลตูมสันเทียครับ ตอนที่แพ้น็อกยกแรกที่ลงเวทีมาผมจำคำพูดได้คำพูดหนึ่งครับ บอกผมว่ามึงอย่าใส่นวมอีกนะผมก็เลยเก็บคำพูดนั้นนะครับเป็นแรงผลักดัน
เตะเบิ้ลไปก่อน เบิ้ลสองที ปั๊มปั๊มเตะแล้วแทง
โค้ชขาวผ่องก็สอนเทคนิคการจับคอตีเข่าครับ
วิธีการจับคอตีเข่าเนี่ยเองต้องเตะก่อนเตะหรือถีบนำไปก่อนทำไปตามจังหวะนะ
ผมชกมาตลอดครับแต่ยังไม่เคยเจอรายการไหนที่แบบให้เราได้เรียนรู้ทุกอย่างครับ ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนๆนักมวยหลายๆคนในหลายๆวันนะครับมันทำให้เราแบบรู้จักกันมากขึ้นครับ
นั่นเป็นสิ่งที่ดีนะเป็นมิตรภาพที่ดีแต่ทีนี้บนเวทีไม่มีคำว่าเพื่อน
เตะโอ้ย
โพซอเขาความเป็นมวยอ่ะเขาเป็นมวยสู้เราไม่ได้
โอ้โห หลอกต่อยครับนี่ครับตัดลำตัวอีกทีครับ โพซอเข้ามาใช้หมัด
เขาว่ายน้ำเก่ง แต่ก็ชกมวยไม่เก่ง
ไม่สนอะไรทั้งสิ้นครับ
ไปอย่างนี้อย่างเดียวเลย มันมีแต่มั่วอย่างเดียวนะมันมีแต่มั่วอย่างเดียว
ขยันต่อยแต่ต่อยไม่โดนไงถ้าออกมั่วไม่โดนมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร
โฟซอว่าต่อยลำตัวต่อยบน
มวยว่ายน้ำเขาเรียกมวยไม่มีตำราไอ้อย่างนี้ก็มีสิทธิ์ที่ชนะมวยเก่งๆได้นะ
ไม่ถอยไม่ถอยเลยมาอย่ารอทำไมต่อยเร็วๆนี่นั่นแหละกลัวมา
โดนบัตรไม่ค่อยได้ไม่ไหวหาเราอ่ะ
มันโดนเฉยๆไม่ร่วงหรอ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
มันพลาดไปโดน เขาบล็อกอยู่อย่างนี้บอกให้มันต่อยฮุกต่อยท้องฮุกเวียงไปเลยมั่วๆก็โดน
มันเวลามันต่อยหมัดแต่มันจะมั่วมาหักศอกดักเลยนะเข้าใจนะหักศอกพวกเดียวลงเลยดักแน่นๆแล้วฟันแน่นๆเนี่ยถ้าโดนโป๊ะไปชัดๆเนี่ยหลับเลย
โฟซอเข้ามาเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาแต่ว่ามงคลชัยแกก็ดักออกอาวุธเข้าหน้าของโฟซอนะครับ
มวยอึดต้องให้พม่ามันโดนแล้วมันก็ไม่ยุบเก่งอะเก่งยอมรับใจได้
ทนมากผมออกอาวุธใส่ไปเท่าไหร่เขาก็ไม่หยุดครับเขาแข็งแรงมาก
โฟซอนี่เป็นมวยถึกอดทนนะครับหมัดหนักทีเดียว
มันก็ไม่ใช่ทรหดอดทนนะของเราเองออกอาวุธยังไม่หนักหน่วงอะ
โฟซอเข้ามาคว้างหมัดใส่โอ้โห
ศอกดักนี่ศอกดักอะผมก็บอกแล้วว่าถ้ามันมาลักษณะอย่างเงี้ยคุณต้องทัดอันนี้ดักไว้ดีๆแล้วฟันดักเนี่ยโดนทุกทีอะหักศอกดักเป็นไหมมึงศอกเป็นไหมศอกเป็นไหม
เป็นคนที่แบบฟันศอกไม่ค่อยเก่งครับจะน้อยมากที่เห็นผมฟันศอก
เฮ้ยเอาเลยลุย ไม่ต้องกลัวถีบไปเลยจับกลางไปเลย
ถีบไว้ครับมงคลชัย
แยบมั่งถีบมั่งแยบมั่งถีบมั่งไปเลยออกอะไรไปก็โดนหมดแหละ
มงคลชัยดักต่อยหน้าโฟซอสู้ฮุกซ้ายครับ
เขามาอย่างนี้อย่างเดียวเขาไม่มีอะไรเลยต่อเลือกเอาเลยต่อยสบายๆเลือกเอา
โดนหมด
ไม่ไหวโดนแยบเข้าหน้านะ
เขาเลือกเป้าไงเขาไม่ได้รีบไง
โฟซอเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวา มงคลชัยยิ้มฮุกซ้ายเข้าหน้ามงคลชัยต่อยไปยิ้มไปครับ
เราออกอาวุธไปเราก็เห็นเพื่อนโดนแล้วก็ยิ้มใส่อะไรเงี้ยครับ
โฟซอบอกต่อยอีกสิอ้าวต่อยอีกก็ต่อยอีกครับมงคลชัยเตะอีก
เราใช้เวลาอยู่ด้วยกันนานมันก็เลยทำให้เราแบบสนิทกันครับ
แบบเบอร์
ပွဲမင်းလူဝါသနာလည်းအောင်ပေးခရอ่ะနောက်ဒီပွဲမင်းဆိုဖျားနေอ่ะနောက်ဒီချမီမောင်ပွဲမင်းမောလလူမပွဲမင်းနန်လဲခေါ်မောနောက်ဒီနောက်ပွဲဘေးမနန်လည်းမထိုင်
หมดยกครับ
เอ้ยน่ารักจังเลย
ไอ้โฟซอเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักเขาเป็นนักมวยต่างชาติแล้วเขาก็มีสัมมาคารวะอย่างนี้ก็น่ารักผมยังรักมันเลย
ผู้ชนะมุมดำมงคลชัยศิษย์ชายเล็กครับ
วันนี้เด็กโคราชพ่อค้าขายเบเกอรี่ทำได้แล้วครับ
โอเคดีมาก สุดยอด
ดีใจกับพี่หนูด้วย
คู่ต่อไปครับ มุมแดง สิงห์พยัคฆ์หนุ่มโทนเทพ
สวัสดีครับ ชื่อนายขจรเกียรติมีสินครับ ชื่อเล่นชื่อเต้ครับ
ต่อย ขยับ เราขยับไว้เวลาต่อยออกอาวุธมันจะหนักถ้ายืนอย่างเงี้ยเราไปต่อยอะเราใช้แรงเราเยอะแล้วถ้าเราขยับตลอดขยับมันสร้างจังหวะมันมีจังหวะออกอาวุธมันหนักเอง
โค้ชมนัสอะวันนี้เขาเน้นหมัดมวยสากลสมัครเล่นระดับโอลิมปิกอะเนาะ
ขยับขยับขยับต่อยพึ่งต่อยมันแรงๆเลยมันต้องกลัวพี่เจ็บพึ่งต่อยแรงๆแล้วก็ดีดิ ไม่ยกดิออกเลยน้องยกไปอย่างเงี้ยนะเรายกเราไปออกออกเราออก นั่นแหละมันหนักกว่า
เรื่องหมัดยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ยังไม่ได้มาตรฐานนักกีฬาโอลิมปิกครับ
เห็นไหมเห็นไหมจะถลำดิโดนไม่โดนเรากลับ
ก็ฝากถึงคนที่ดูรายการอยู่ครับ ก็ช่วยเชียร์ด้วยครับ
มุมดำอัศวินสิทธิ์รูปก้อง
กลัวอะไรมั่งในการชกมวยครับกลัวพ่อแม่เสียใจครับ เพราะว่าพ่อแม่เคยจะให้เลิกมวยครับแต่ผมไม่เลิก มีไฟต์หนึ่งครับผมต่อยแล้ว โดนศอกฟันตรงจมูกเกือบหักกลับบ้านไปแม่เขานั่งร้องไห้บอกไหวไหมลูกเลิกไหม แม่อยากให้เลิก ตอนนั้นก็อยากจะเลิกนะครับแต่จริงๆผมรักผมชอบมวยครับก็เลยบอกแม่ว่าผมไม่เลิกดีกว่าครับ ขอต่อยต่อ
เองมวยซ้ายหรือขวา ซ้ายเวลาจะออกอาวุธน่ะมวยซ้ายกับมวยขวาเนี่ยถ้าเองออกเตะสูงปั๊บเนี่ยมันจะเตะไม่ถูกเตะปั๊บมันจะดึงหลบหมดลองเตะแรงๆแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะไม่โดนวิธีการแก้มวยคนละกาดแก้อย่างนี้สืบมาให้ลึกแล้วก็เตะนี่
มาครับไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับไฟเนี้ยผมจะทำให้เต็มที่ครับมา
ตั้งใจชกนะดูกำลังตัวเองนะ
ตอนเจอเบอร์09ครับก็รู้สึกว่าตื่นเต้นนิดหน่อยครับว่าขึ้นบนเวทีเขาจะเก่งไหมอะไรไหมอะไรแบบนี้ คิดไปคิดมาเราจะกลัวทำไมขึ้นบนเวทีเขาก็เจ็บเหมือนกัน
มาดูครับซ้ายใครจะหนักกว่ากันครับ
ผมคิดว่าฝีมือเขาน่าจะพอตัวอยู่ครับ แต่ผมก็ไม่คิดว่าจะแพ้ครับ
อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่วเขาเด็กอ่ะ
เอา
คนนี้เด็กสุดชกน้อยสุดออกอาวุธน้อยสุดกลัวป้องกันตัวอย่างเดียว
เตะไม่โดนโดนศอกสวน โอ้ ล้มไปทั้งยืนเลยครับ
มันตัวเล็กด้วยประสบการณ์มวยก็น้อย
โอ้โห
สู้เปล่าคือหัวดิ
เดินขยับเข้ามาอีกครับพยัคฆ์ได้ไปหนึ่งนับแล้ว อัศวินพยายามถีบไว้ฟันศอกครับแทงเข่าอีกทีหนึ่ง
ดูกระดูกคนละเบิร์นอยู่ที่ว่าน้องมันจะเร่งน็อกตอนไหนแค่นั้นแหละ
โอ้โหร่วงอีกแล้วครับ
ไม่กลัวสิอย่าไปกลัวดิ
กลัวอะไรมั่งในการชกมวยครับ กลัว พ่อแม่เสียใจครับ จริงๆผมรักผมชอบมวยครับ
ชูชู โน้ดีสู้
พอได้ยินสิ่งที่แม่พูดก็รู้สึกว่าต้องกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมครับต้องแข็งแรงกว่าเดิม
สองนับแล้วนะครับ
เฮ้ยสู้หน่อยเว้ยใจดิใจ
สิงห์พยัคฆ์เดินเดินง้างง้างง้างฟันศอกโอ้โหแทงเข่าอีกทีครับ ง้างง้างสับศอกล่วง จบเลยครับโอ้โหสิงห์พยัคฆ์หนุ่มทรเทพครับซ้ายไดนาไมต์ครับ
เยี่ยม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 
ผลการชกของวันนี้ผมชนะน็อกยกที่1ครับ
รู้สึกเสียดายนิดหน่อยครับแต่ความภาคภูมิใจมันมีอยู่แล้วครับได้มาต่อยคนที่มีประสบการณ์สูงกว่าเรา
ถ้ามึงชกมวยมึงไม่สู้นะมึงก็เจ็บอย่างนี้แหละสู้ไม่ได้ก็อีกเรื่องนึงถ้ามึงกลัวปั๊บเนี่ยมึงโดนอะไรก็เจ็บไปหมดแหละ ถ้ามันไม่กลัวนะมันไม่เจ็บอย่างนี้หรอกจำไว้เลยชกมวยเนี่ยยิ่งกลัวก็ยิ่งเจ็บอ่ะ
ก็จะเอาประสบการณ์กลับไปปรับปรุงแก้ไขครับ
สนับสนุนโดย The Legend Arena
คู่ต่อไปครับมุมแดงปราบอัศวิน ภูวนาแก้วขวัญกา
สวัสดีครับผมวินทองบัวนะครับ มาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับสังกัดค่ายมวยลูกพิชิตครับ
โอ้โหอันนี้ต่อยหมัดไม่เป็นเลยนี่ว่า ไม่เคยฝึกเลยเหรอ
จริงๆเมื่อก่อนผมก็เป็นมวยหมัดแต่นี้ผมเปลี่ยนสไตล์มา
ลองมาไหมเราต้องเป็นทุกอย่างต่อยมวย
ซ้อมก็ซ้อมหมัดบ้างครับแต่ว่าไม่ค่อยได้เต็มที่เท่าไหร่ครับ
ยกออกไปดิอย่างนี้ดิเนี่ย ออกไปเลยเนี่ย
ก็ต้องปรับปรุงใหม่ครับแล้วก็แก้ไขการวางหมัดวางมือให้มันลงตัวครับ
ไม่ต้องเก่งแย็บให้สุดดิแย็บไปแรงๆแย็บไปสุดแขน ดูพี่ไม่ต้องไปขนาดนี้ แย็บต่อยไงอยู่แค่นี้พอโดนไม่โดนช่างมันเราป้องกันตัวเราไปด้วย
ถึงแม้ว่าบางคนจะมองว่าผมเป็นมวยรองนะครับแต่ว่าไม่รองเหมือนที่ใครเขาพูดกันนะครับ
มุมดำชัยวัฒน์เน่งทรัพย์ใหญ่
และคู่ชกของเบอร์16ได้แก่13ค่ะ
สำหรับพี่ปาอัศวินผมก็ดูคลิปเข้ามาอยู่ครับเป็นมวยเดินตีเข่าครับผมเป็นมวยฝีมือครับถอยเตะครับ
ดี การเตะอย่าเตะทีเดียวถ้าเตะทีเดียวนะคู่ต่อสู้มันเห็นเบิ้ลไว้ก่อนหลอกเตะล่างเตะบนเตะล่างเตะบนใช้ความเร็วเข้าก่อนเราฝีมือต้องใช้ความเร็ว สมรักคำสิง ดีมาก
โค้ชขาวผ่องได้สอนการเตะการออกอาวุธนี่นะครับ
ปั๊บขึ้นมาดีมากถีบแล้วโดดเข่าลอยดิรับดีๆนะ ถีบให้เซถีบให้กระเด็นไปโดดเข่าลอย ดีมากวันนี้ผมฝึกทุกอย่างเลย โอ้ยระวังอย่าเลยอย่าเลยดูดีๆเดี๋ยวที่เองเตะเมื่อตะกี้เนี่ยเพราะเองไม่คว่ำแข้งเหมือนการชกบนเวทีคุณต้องคว่ำแข้งแล้วกำลังส่งอยู่ตรงนี้ตรงที่สะโพกนี่ส่งดีๆเนี่ยมึงเตะนอกหมดอะแต่ทุกอย่างมันจะไปปรากฏผลในวันที่แข่งขัน แหมดูเหมือนเราจะเป็นรองหน่อยๆเข้าคอนเซ็ปต์พอดีมวยรองมวยรองเนี่ยในสายตาของคนทั่วไปเขาจะดูว่านักมวยสีดำเนี่ยอาจจะเสียเปรียบนักมวยสีแดงชกมวยอย่ากลัวนะถ้ากลัวแล้วเจ็บนะต้องไม่กลัว มันก็กินข้าวเหมือนเราแหละมวยรองเนี่ยมันสามารถจะกลับมาเป็นมวยต่อได้ถ้าเขาสามารถแก้ทางได้เนี่ยก็พลิกกลับมาเป็นผู้ชนะได้
เอาละครับมาดูยกที่หนึ่งครับ เตะทักทายไปแล้ว
ผมวางแผนไว้ยกแรกว่าผมจะตั้งรับก่อนแล้วก็ค่อยมาเดินบี้ยก2ยก3ครับ
ต่อย 1-2
ผมเป็นมวยฝีมือครับดักแทงดักถีบครับ
น้องเขาก็มีหมัดที่เร็วครับ
ตัดลำตัวครับ
แล้วก็มีเข่าลอยที่ไวครับ ผมก็คิดว่าผมจะจับวงในได้แล้วผมก็จะแลกเข่ากับน้องเขาครับ
เตะแล้วครับชัยวัฒน์เดินเข้ามาใช้หมัด
ตามด้วยเตะตามด้วยเตะตามด้วย ก็ต่อยกันสนุกนะถือว่าใกล้เคียงสูสี
สูสีสูสีนะครับจิ้มลำตัวใส่ปราบอัศวิน
แต่ไอวามันขยันและแม่นยำหนักหน่วงกว่า ได้เปรียบปวดท้องดีๆแต่มันเริ่มจักจี้แล้วจะบอกให้
เดินเข้ามาจิ้มลำตัวอีกแล้วครับชัยวัฒน์ แม่นซะด้วยครับเล่นเป้าใหญ่ครับ
สำหรับวันนี้มันเป็นไปตามแผนที่ผมคิดไว้เลยครับ
ไอ้ชัยวัฒน์ไม่หมดนะรู้ตัวเองนะเว้ยรู้ตัวเองนะมันก็เริ่มหมดแล้วนะต่อยท้องแม่นๆเหรอ
ฟังนะไม่ต้องทำอะไรต่อยฟันสวนอย่างเดียวเขาก็ไม่กล้าต่อยแล้ว
ด้วยสภาพร่างกายครับที่ผมซ้อมมาน้อยครับมันก็เลยมีส่วนเกี่ยวให้ผมออกอาวุธได้ช้าครับ
ขยับมาปราบอัศวินเตะชัยวัฒน์เหน็บขาไว้ได้
เย็บซ้ายแทงซ้ายเย็บซ้ายแทงซ้ายเตะซ้ายมันออกน้อยไปหน่อยเว้ย
สำหรับข้อพิพาทในวันนี้ก็หมดแรงนี่นะครับ
ต่อย 1-2 โอ้โหล้มลงไปครับปราบอัศวิน
นักมวยใน 16 คนเนี่ยสภาพร่างกายจะใกล้เคียงกันมากเลยเพราะทุกคนจะมีเวลาเตรียมตัวน้อยมันขึ้นอยู่กับว่าใครสดกว่าจะได้เปรียบ
ต่อยเองได้ไหมฮะเห็นลูกศิษย์ในทีมต่อยยิ้มไปต่อยเองได้ไหมเนี่ย
ยก3ผมก็เดินมาไล่มาบี้ครับคิดว่าตัวเองจะไล่ทันครับแต่สุดท้ายก็ไม่ทันครับ
ขอบคุณพี่น้องชาวชัยภูมินะครับที่เป็นกำลังใจและเชียร์ผมครับวันนี้ผมทำได้แล้วครับ
เยี่ยมเยี่ยมหมดใช่ไหม
หมดใช่ไหมซ้อมเลยนะสำหรับรอบหน้าผมจะเตรียมตัวมาให้ดีกว่านี้ครับสนุกกว่านี้แน่นอนครับ
ผิดหวังมากๆครับอยากจะกลับไปแก้ไขตัวเองแล้วก็จะกลับมารายการนี้อีกครั้งหนึ่ง
คู่ต่อไปครับ มุมแดงหนึ่งเดียว เกียรติประยูน
ไม่ต้องเก่ง
เสน่ห์ของมวยไทยคือศิลปะ
ดูดูดู ดูดูดูเห็นไหมหนักไม่หนักเราอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ศิลปะแม่มวยไทยคือรูปแบบการต่อสู้เป็นเกมการหาวิธีเอาชนะ
หาจังหวะบางทีเดินมา เหมือนเราถีบหยุดไว้ถูกไหมมึงเดินมาบางทีบ้า
เขาสอนให้เข้าใจมากขึ้นครับเทคนิคเขาดีมากครับต่างจากพวกผมมากครับ
อย่าถลำไม่ต้องเก่ง
Legend 14 นี้สรีระดีออกอาวุธยาว
เองอย่าไปอย่างนี้ดิอยู่แค่นี้พอเห็นไหม
ผมเคยหยุดไปนานประสบการณ์ด้านการชกผมอาจจะไม่ดีเท่าไหร่
สามารถนะ
แต่พอมาเจอรายการนี้มันทำให้เรามั่นใจมากขึ้น
Hold it, hold it, hold it. Up. Control, control. I think for me, number 14 seems the most competent physically. He threw a lot of kicks very quick and he got a high score. He wasn't at the top, but he definitely performed well. That is throughout, so challenge number one.
มุมดำฤทธิชัย ช.วชิระ
ในครั้งนี้ความน่าสนใจก็อยู่ที่เป็นศึกมวยรองครองแชมป์ครับ ผมคิดว่าผมก็น่าจะเป็นมวยรองเหมือนกันครับก็เลยลองสมัครมาครับ
อยากได้หมัด
ฮะ
อยากได้หมัดก็อยากให้โค้ชเขาผมสอนเทคนิคการออกหมัดให้คมให้เร็วอย่างเงี้ยครับ
1 2 1 2ต้อง1 2ต้องหนักทั้งสองหมัด1ก็ต้องหนัก2ก็ต้องหนัก1 2คนอายุน้อยเนี่ยมันต้องปรับในเรื่องประสบการณ์ ทีนี้สองคนจะลุมเองเราชกมวยเราต้องพร้อมตลอดเวลามันต้องเพิ่มประสบการณ์ให้เขา มาทางนี้มาทางนี้ แยบก่อนมานี่ก่อนแยบเร็ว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 ให้คล่องเร็ว
ก็ทำช้าไปนิดนึงครับออกหมัดช้าไปหน่อยครับ
หมดหมดหมด มากลับมาเร็ว เร็ว เร็วเร็วดูถ้าเขามีประสบการณ์สูงขึ้นเขาก็มีความแข็งแรงมากขึ้นโอกาสที่เขาจะคว้าชัยมันก็มีมากขึ้นโอเค
ก็จะเอาคำแนะนำของโค้ชขาวผ่องนะครับไปใช้ในเวทีการแข่งขันจริงๆครับแล้วก็อนาคตข้างหน้านะครับ
มันสมองนะใช่มันสมองดูอ่านเกมให้ดีๆ
ขยันออกแล้วไม่ต้องรอซ้ายขวาชิงออกก่อนรู้เปล่า
ทรงมันดีผมมั่นใจเลยผมบอลด้วยก้างสูงแล้วก็ได้เปรียบที่สุด
โอ้โหขวาของฤทธิชัยววชิระครับเสียงดังฟังชัด
ก็ฉายาก็บอกอยู่แล้วครับเป็นหนุ่มแข้งทองครับ
หนึ่งเดียวก็สวนด้วยซ้ายคืน
ซ้ายทะลวงไส้ครับ
ซ้ายกับขวาครับแข้งชนกันอยู่แล้ว
ไม่ต้องเตะสูงดิ
เตะหลุดโอ้โหหลุดแล้วหลุดเลยครับ
เตะวืดบ่อยมากเลยครับ
เพิ่งสอนไปเมื่อวานนะลูกเนี้ยไอ้ลูกต่อยมวยคนละกาดเนี่ยเขาเรียกว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ายังใช้ไม่ได้พอออกไปแล้วลืม
ออกดิเฮ้ยต่อย3 ยกเอง
ชิงออกก่อนไม่ต้องออกสูง ต้องเตะล่างก่อนต้องตัดก่อนเลยชิงเตะก่อน ดีมากดีมากพอตัดแล้วขามันไปไม่ได้อย่างเงี้ยสบาย
เตะลำตัวดิ หนึ่งเดียวใจไม่เต็มร้อยเขาอาจไม่ได้ต่อยมวยมานานหยุดไปนานแล้วใจเขาไม่กล้าแลก
เอ๊ะ พอเตะถูกบ่อยๆเข้าเนี่ยนอกจากมันทนไม่ไหวแล้วมันยังกลัวยังแหยงยังระหวาดระแวงไปหมด
ฤทธิชัยเข้ามาตะเขี่ยล่างเตะขวาเตะขวาเจาะยางแล้วครับฤทธิชัย
ผมก็ย้ำไปเรื่อยๆครับแกก็เริ่มถอยมากขึ้นทีนี้ผมก็มีความมั่นใจมากขึ้นครับ
อย่าขี้เกียจดิเฮ้ยแพ้เขานะเดินไม่ต้องถอยแล้วไม่ใช่มึงรอให้เขาออกก่อนต่อยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายเขาก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะมันก็โดนไม่ได้แล้วนะเฮ้ยมันก็โดนไม่ได้แล้วนะเมื่อโดนมากๆเข้าเนี่ยไม่ไหวหรอกทิ้งตัว
ว่าเตะหลุด
เตะซ้ายดิ เตะลำตัวดิ มันไม่ออกเลยอ่ะจะลีลาแอคไปไหนต่อยมวยต่อยมวยมันใจไม่สู้มาต่อยมวยได้ไงวะ
บ่นหามวยใจไม่สู้มันบ่นอย่างเดียว
มึงจะเต้นทำไมอ่ะเต้นอย่างเดียวไม่ออกอาวุธเต้นอยู่นั่นแหละเต้นอยู่นั่นแหละอยากเต้นระวงลงมาเต้นข้างล่างนี่มา
มันจะไปเต้นรำวงอะไรอ่ะก็มันโดนเตะ ช้างเตะขาเลยขาคือไอการตะโกนดังๆให้เล่นขาอย่างเดียวพอคู่ต่อสู้ได้ยินเนี่ยมันเป็นการจิตวิทยาอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ ขาอย่างเดียวขาอย่างเดียว ขามันเจ็บแล้วจิตวิทยามวยมันต้องมีไงมันไม่กล้าเตะเลยเห็นไหม
I think his kick is like have some problem after the red guy.
ทำได้สุดความสามารถแล้วครับ คือมีอาการบาดเจ็บอยู่คือมันเจ็บแล้วมันฝืนไปด้วย ประมาณปลายยกหนึ่งมันจะมีช่วงที่เขาเตะมาปุ๊บมาไปโดนในช่วงแผลเก่าที่มันเคยเจ็บมา
ผมเห็นแล้วล่ะไอ้หนึ่งเดียวเตะบนไอ้บูมเตะล่างผมเห็นไอ้หนึ่งเดียวยืนขาสั่นเลย
บนเวทีผมก็ทำตามหน้าที่ของผมครับทำให้สุดความสามารถครับ
ฝืนเต็มที่แล้วครับทำได้แค่นี้สามารถยืนให้เราไม่แพ้น็อกได้ครับ
ผู้ชนะได้แก่ฤทธิชัย ช.วชิระ
ผมเชื่อนะครับเกมกีฬาแพ้ชนะคือเกมกีฬาผมจะเอาข้อผิดพลาดเอาไปทำให้เต็มที่แล้วกลับมาแก้ตัวใหม่
อมรินทร์ทีวี